โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปนาภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ หันธรรมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชินินทัง พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ปาธมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธาสาหาสมิทาโสวา พุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขาสคาตาจาวิทาตาจาหิตสเม พุทธาสาหังนิยาเทมิ สารีรัญชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ พุทธเสวาสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวาเชนะ วัฏเทยังสาธุสาสเน พุทธังเมวันธมานีนา ยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอัจยันตัง การันตเรสังวริตุงวพุทเท หันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเสสวาคาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ หันธรรมยังธัมมาภิคิติงกโรมาเสสวาคาตตาทิคุณโยควเสนะเสยโย โยมัคคปากปริยาติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปัตนาตถาธาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมาสาหาสมิทาโสวา ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสคาตาจาวิทาตาจหิตสเม ธัมมาสาหังนิยาเทมิสารีรัญชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิธัมมัสเสวาสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ วัฏเทยังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สาเพปิอันตรายามิมาเหสุงตัสสเตชะสา กายเนวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตุวัจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอาถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อานุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ หันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมาเส สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาทิยุโต โยธาภิโทอริยปุคลสังคเสโท ศีลาทิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสาภปานินังสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสาหาสมิทาโสวา สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขาสคาตาจาวิทาตาจหิตัสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิ สารีรัญชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ สังฆโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสารนังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะ วัฏเทยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตาสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุวจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ.